สวัสดีครับผมคุโรโซระนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาขี้เหงานะครับเป็นอนิเมะแนวเกิดใหม่นะจอมมารเกิดใหม่มาเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยชื่ออาร์ตนะพล็อตเรื่องนะไม่ได้แปลกใหม่อะไรอะมันก็แนวธรรมดาเนี่ยทั่วไปแล้วไอ้พวกแนวพล็อตประมาณเนี้ยแนวเกิดใหม่พวกเนี้ยมันแบบธรรมดาไปแล้วอะ มันแบบเฉยๆแล้วอนิเมะเรื่องนี้สองตอนแรกถือว่าสนุกเลยอะถือว่าเพลินๆดีนะเอาค่าหน้าพี่ปาล์มอยู่เหมือนกันนะสองตอนแรกเพลินๆแต่พอตั้งแต่ตอนที่สามขึ้นไปอะเริ่มได้กลิ่นแปลกๆแล้วเริ่มความรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกว่าแปลกๆแล้วเอ๊ะอนิเมะเรื่องนี้มันจะออกไปทางแย่ป่ะวะมันเริ่มรู้สึกแบบว่าเขาอีรอบเดิมของแนวแบบนี้แล้วไอ้พวกแนวเวทมนต์แนวโรงเรียนเวทมนต์นู่นแนวเกิดใหม่อะเขาอีรอบนี้เลยเอาอีรอบเดิมเลย มีตัวละครหญิงคนอื่นโผล่มาเนื้อเรื่องแปลกๆแนวพระเอกเทพทั่วไปเลยเราเดินในน่าเบื่อเลยช่วงนั้นหลังเนี่ยมันปูเรื่องมันซะยิ่งใหญ่นะแต่ว่าพอเล่าจริงมันโคตรจืดแหละโคตรธรรมดาเลยเล่าจริงนี้แบบโอ้เฉยๆไปแล้วน่าเบื่อด้วย ฉากต่อสู้เนี่ยคือแบบว่าจืดมากฉากต่อสู้ของเรื่องเนี้ยไม่ค่อยมันเลย เวลาสาเวทใส่กันเนี่ยโหแบบโคตรเฉยแบบโคตรจืดอะ timing จังหวะอะไรพวกเนี้ยโหทำได้ไม่ค่อยดีเลยเวลาใส่เสียงหรือใส่การต่อสู้ขยับคัดท่าทางเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดี นามภาพมันจะดูดีนะแต่พอเข้าฉากต่อสู้ฉากเคลื่อนไหวบัญชาก็รู้สึกแปลกๆแล้วเรื่องมันธรรมดาเนี่ยมันปูเรื่องเหมือนจะยิ่งใหญ่นะแต่พอเล่ามันเล่าจืดอะเล่าอีรอบเดิมเลยในแนวเนี้ยมันเบื่อแล้วอะไอแนวประมาณเนี้ยอาจีโมชอบแนวเกิดใหม่นะแต่ว่ามาเรื่องมันก็มันสุดจะทนอะมันแบบไม่ได้ดูได้ทุกเรื่องอะมาเรื่องก็ดีมาเรื่องก็แย่ประมาณนั้นแต่เรื่องนี้เนื้อเรื่องก็ไม่ดีฉากสู้ก็ไม่ดีไอ้พวกเนี้ยมันแบบมันค่อยมีอะไรน่าติดตามอะมันไม่ค่อยน่าดูอะไรเท่าไหร่แล้วเรื่องนี้พยายามขายอดีตอะขายอดีตเยอะเกินไปอะทำให้ปัจจุบันที่มันเมื่อจะโฟกัสอะมันเลยแบบว่าหายไปเลยปัจจุบันนี้แทบไม่ค่อยมีอะไรแล้วการแสดงของตัวละครแอนิเมชันเนี่ยรู้สึกว่า มันทำได้เหมือนแบบละครเหมือนการแสดงละครแปลกๆอะมันรู้สึกว่าการขยับท่าทางตัวละครเนี่ยมันเหมือนละครเกินอะเข้าใจปะดูน้ำเน่าแปลกๆเป็นเรื่องที่เฉยๆเลยธรรมดามากๆคะแนนนะที่ผมจะให้อนิเมะเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่2คะแนนเต็ม10ละถือว่าให้ช่วงแรกๆกันที่มันดูได้เพลินๆอยู่แต่พอหลังจากนั้นก็เริ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้วแล้วไม่ยังจบสวยอย่างยังจบสวยอยู่นะซีซั่นนี้ไม่รู้จะมีเป้าไม่รู้แต่คนไม่ชอบก็มีเยอะเหมือนกันนะผมขอพูดอะไรหน่อยอย่างช่วยอีลีนาเนี่ยตอนที่อีลีนาโดนลักพาตัวไปอ่ะอย่างไอชาติช่วยเนี่ยก็โคตรธรรมดานะแบบไปช่วยได้ง่ายเลยแบบมาดูง่ายมากสู้ก็ไม่ค่อยเหมือนจะอลังการนะมันเหมือนจะอลังการแต่ว่ามันก็จืดๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นจะมีตัวละครผู้หญิงหัวแดงมาซึ่งอยู่มาเป็นพันปีแล้วแต่ว่านิสัยนี้โอ้มันแบบเด็ดมากอ่ะแล้วก็โคตรน่ารำคาญด้วยประเด็นอาจจะจบช่วงนี้ไปอดีตเนี่ยผมว่ามันก็จบสวยนะตอนปิดซีซั่นอ่ะผมว่าก็จบสวยนะนั่นชาดีแบบลาลิเดียอนิเมะทุกเรื่องนะไม่ว่ามันจะดีหรือแย่คุณควรพิสูจน์ด้วยตัวเองดีสุดอะดูด้วยการดูของตัวเองอะดีที่สุดแล้วอะว่ามันจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่คุณนะแต่ว่ามาฟังคนอื่นมากแม้ไม่เชื่อผมก็ได้นะแต่ไปดูเองก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ